ที่จุดปล่อยตัวโรงเรียนบ้านไพรสวรรค์อำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรได้ใช้เป็นสนามทดสอบเส้นทางการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพพิชิตช่องเย็นของอุทยานแห่งชาติแม่วง ซึ่งมีกลุ่มนักปั่นจักรยานของสมาคมกีฬาจักรยานชากังราวจังหวัดกำแพงเพชรโดยการนำของนายสุภชัยศรีงามนายกสมาคมกีฬาจักรยานชากังราวจังหวัดกำแพงเพชร และนายกิติพงษ์แสงภูลที่ปรึกษากิตติมศักดิ์พร้อมนักปั่นรวม 30 คน ได้ปั่นออกจากจุดปล่อยตัวในเวลา 7 นาฬิกาปั่นไปตามเส้นทางลัดเลาะเชิงเขาเข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติแม่วงซึ่งเป็นเส้นทางที่ท้าทายเนื่องจากบางจุดจะต้องไต่ระดับความสูงจากระดับพื้นขึ้นสู่เทือกเขาสูงชันขึ้นลงเขาหลายลูกโดยมีเป้าหมายอยู่ที่จุดสูงสุดก็คือช่องเย็นที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,340 เมตร ตลอดเส้นทางมีจุดชมวิว 180 องศาที่งดงามและสัมผัสกับบรรยากาศ 10-18 องศา และหนึ่งในกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นสนใจเป็นกรณีพิเศษคือการปั่นจักรยานของนายกิติพงษ์แสงภูลหรือลุงกิติพงษ์อายุ 80 ปี โดยลุงกิติพงษ์ได้ร่วมขบวนปั่นกับนักปั่นท่ามกลางแรงเชียร์และการควบคุมดูแลของทีมงานเป็นอย่างดีปั่นถึงจุดหมายช่องเย็นที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,340 เมตรโดยใช้เวลา 3 ชั่วโมง 40 นาที ซึ่งคุณลุงกิติพงษ์อายุ 80 ปีเป็นผู้ที่ก่อตั้งสมาคมกีฬาจักรยานชากังราวบอกว่าตนได้เคยปั่นจักรยานมาแล้วรอบประเทศล่าสุดปั่นจากจังหวัดกำแพงเพชรไปถึงเชียงใหม่ในเวลาเพียงวันเดียว และสำหรับการปั่นครั้งนี้ก็เป็นการท้าทายเพราะต้องใช้พลังในการปั่นมากพอสมควรแต่ด้วยเส้นทางที่สวยงามก็ทำให้มีแรงบันดาลใจที่อยากจะขึ้นมาสัมผัสกับช่องเย็น ซึ่งในวันจัดกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรที่จะมีขึ้นในวันที่ 9 กันยายนที่จะถึงนี้รายการปั่นเพื่อสุขภาพพิชิตช่องเย็นตนเองก็จะมาเข้าร่วมปั่นกับนักปั่นอีกหลายร้อยชีวิตด้วยแน่นอน
ไม่ทราบปั่นจักรยานมานานแล้วหรือยังครับ
นานแล้วครับ
กี่ปีประมาณกี่ปี
20 กว่าปีครับ
ปั่นไกลที่สุดมากน้อยขนาดไหน
ปั่นรอบประเทศมาแล้วแล้วก็จากกำแพงไปเชียงใหม่ วันเดียว
วันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
นะฮะ
วันนี้จนถึงวันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
79แล้วครับ
79ใกล้จะ80แล้ว นะครับสำหรับปั่นวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สบายฮะสบาย
บรรยากาศ
ฮะวิวสวยมากครับ
วิวสวยมาก
ฮะ
แล้วเร็วๆนี้จะมีปั่นที่ช่องเย็นจะมาร่วมด้วยไหม
มาร่วมครับ
อยากให้เชิญชวน
ขอเชิญชวนนักปั่นทุกท่านฮะ พอมาร่วมสนุกกันนะวิวสวยมาก อากาศก็ดี เย็นสบายครับ
<laughs>